วันนี้ส่งพร้อมกันทีเดียวสองหลังเลยครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ ผมปอมบ้านน็อคดาวน์ครับผมเอ้วันนี้เรามาส่งบ้านให้กับลูกค้าสองหลังนะครับ สภาพตอนนี้ก็จะเย็นๆหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งติดตั้งบ้านให้กับลูกค้าเสร็จเมื่อเช้าฝนตกด้วยนะครับผม นี่ซึ่งวันนี้เรามาส่งจะเป็นบ้านอ่าโมเดิร์นนะครับเป็นโครงเหล็กสไตล์โมเดิร์นวันนี้เราส่งสองหลังก็คือตัวสีฟ้ากับตัวสีเทานี่ฝั่งนู้นสีฟ้าก็มาส่งก่อนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะวันนี้เรามาครั้งเดียวสองหลังเลย เดี๋ยวพามาชมนะครับรายละเอียดของบ้านวันตอนที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะนี่เดี๋ยวพาดูสีเทาก่อน นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีขาวนะครับ บ้านก็จะเป็นบ้านขนาดหน้ากว้าง สาม เมตร ลึกลงมา หก เมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนี่เหมาะเลยสำหรับเอาเป็นบ้านสวนมาเป็นรีสอร์ทอันนี้หลังนี้ลูกค้าเอามาเป็นบ้านสวนดูบรรยากาศล้อมรอบมีแต่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีๆเลย เมื่อเช้ามาอากาศดีเลยนะครับผมนี่มาติดตั้งเสร็จส่งเสร็จเรียบร้อย นี่ดู ติดตั้งสวยงามนะ อันนี้ลูกค้าก็เตรียมฐานรากเตรียมพื้นไว้รอนะ แล้วก็เราก็จะเอาบ้านมาตั้งแบบนี้นะครับนี่แต่แป๊บพาไปส่องบนบ้านแป๊บหนึ่งมา อันนี้ก็เดี๋ยว ทีมช่างกำลังจะกลับมาเก็บรายละเอียดบ้านนะครับ กลับมาเก็บรายละเอียดเดี๋ยวจะมาเก็บสีเก็บอะไร ทีมงานกำลังมา ด้านหน้าก็จะมีระเบียงหน้าบ้านเมตรห้าสิบเนาะ มีม้านั่งมีพื้นที่หน้าบ้าน อันนี้หลังนี้เราระบบไฟอะไรเราติดให้ครบหมดเรียบร้อยสวิตช์ไฟเบรกเกอร์ไฟมีให้นะครับ ชุดประตูหน้าต่างเป็นชุดบานเลื่อนทั้งหมดเลยนะเป็นชุดอลูมิเนียมบานเลื่อนแบบนี้เลย ห้องนอนนะครับอันนี้มีหนึ่งห้องนอน ห้องนอนขนาดสามคูณสามเมตรนะครับสามคูณสามเมตรแบบนี้เลย นี่ ข้างหลังก็จะมีในส่วนของห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำอะไรเรามีสุขภัณฑ์ให้ครบหมดเรียบร้อยนะครับนี่ ห้องน้ำเราติดสุขภัณฑ์ให้ครบเรียบร้อยเลย อ่ะนี่ อันนี้อีกหลังหนึ่ง เราพาไปส่องอีกหลังหนึ่งฝั่งนู้นครับ นี่ฝั่งนี้อีกหลังหนึ่งนี่ฝั่งนี้เป็นโทนสีฟ้า หลังนี้จะเป็นหลังสีฟ้าขนาดเท่ากันสเปคทุกอย่างเหมือนกันแตกต่างแค่ในส่วนของการ built-in พวกกระเบื้อง ลายกระเบื้องลายลายสีของตัวบ้านนะ สีนี้ก็จะเป็นสีฟ้าตัดกับสีเทาเข้มนะครับ นี่ สวยๆเลยผม ไหนคอมเมนต์มาหน่อยสิว่าระหว่างสีเทากับสีฟ้า ทุกคนชอบหลังสีไหน แต่ผมว่าสวยทั้งสองหลังเลยนะ แล้วแต่สไตล์ของคนชอบเลย นี่เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆบ้าน อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านตรงนี้ก็มีม้านั่ง มีม้านั่งด้านหน้าหน้าบ้านสามเมตรนะครับ หน้ากว้างสามเมตร นี่อู้สวยงาม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ เหลือเก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้าอีกนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวทีมงานเราจะมาต่อเติม แล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บสีให้ นี่ สวยงาม เหมาะเลยนะสำหรับรีสอร์ทผมว่านี่เอามาตั้งเป็นหลังเป็นหลังอย่างเงี้ยดูเหมือนรีสอร์ทเลยฝั่งนู้นวันนี้หลังนึงฝั่งนู้นหลังนึงทำที่จอดรถด้านข้างนะ นี่เดี๋ยวไปแอบส่องในตัวบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ตัวกระเบื้องนะครับ ตัวกระเบื้องจะเป็นตัวสีขาวเนาะกระเบื้องลายสีขาวแบบนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเลือกสั่งจองได้เนี่ยโทนสีกระเบื้อง ก็อาจจะมีลายนิดหน่อยเพราะว่าลูกค้าของทางทีมช่างเราทำงานกันอยู่เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดมาถูอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีภายในห้อง นี่โทนสว่างสว่างสีขาวลายกระเบื้องสีขาวภายในกรุเป็นยิปซัมสีขาวระบบไฟใส่ให้ครบเรียบร้อยนะครับนี่ กล่องไฟเรามีให้นะหลังบ้านก็มีห้องน้ำใส่ติดตั้งสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมเข้าอยู่เลยจ้ำไฟต่อระบบน้ำนี่ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากได้บ้านสไตล์นี้ทรงนี้ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้อยู่นะครับผมก็จะได้บ้านสเปคแบบนี้ตามที่เรารีวิวให้ดูเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับทางร้านเราขายในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณครับ